โอ้ ท้ายตลาดบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ ขายของตลาดเนาะ
ท้ายตลาดบ่
โอ้ย <laughs> ได้คมใบ มาซื้อของตลาดบ่
เอาอันนี้มา
หลายร้อย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิหลุดลงนี่ เอาไว้นี่ก่อน
คุณน่ะท้ายตลาดละมึงนี่
ไม่คิด
เพิ่นท้ายตลาด
อุ้ย อุ้ย
พิมพ์ละน่ะ
ตลาดแบบใดอันนี้
จับมาให้นะ
จับไป โอ้ ตลาดสิ
เฮ้ยคุณ
นี่ก็นักแล้ว พอละ เบิดละ
บ่ได้
มาตลาดสดนี่ก็ได้
เบิดแล้ว เบิดแล้วคน
แม่ค้าใจดี ขายของดีเนาะ เบิดแล้วบ่ <laughs> โอ้ เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ว่ามาหมด มาแถว